บางครั้ง ชีวิตก็เหมือนการเดินทาง เราเดินไปข้างหน้า แต่ไม่เคยแน่ใจเลยว่า จุดหมายอยู่ตรงไหน เรามองเห็นเพียงเส้นทางเฉพาะหน้า แต่ไม่เคยรู้เลยว่า จริงๆ แล้วเรากำลังเดินอยู่บนแผนที่ใหญ่แบบไหน พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัตว์โลกทั้งหลายล้วนมีที่อยู่ มีภูมิที่ต้องเวียนว่ายไปตามกรรม ไม่ใช่แค่ชีวิตหนึ่ง แต่คือการเดินทางที่ยาวนานกว่านั้นมาก ถ้าเราไม่รู้จักภูมิ ก็เหมือนคนเดินทางโดยไม่มีเข็มทิศ เจอทุกข์ก็ไม่รู้ว่ามาจากไหน เจอสุขก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ได้นานแค่ไหน นี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าต้องชี้ให้เห็นเรื่องภูมิ เพื่อให้เรารู้ว่า ทุกก้าวที่เราเดิน ทุกการกระทำทุกความคิดในใจกำลังปักหมุดไปสู่ที่อยู่แห่งใหม่เสมอ ในตอนแรกนี้ เราจะเริ่มต้นด้วยการทำความเข้าใจคำว่าภูมิอย่างแท้จริง ว่ามันหมายถึงอะไร และทำไมเรื่องนี้จึงเป็นจุดตั้งต้นสำคัญ ในการเข้าใจทั้งความจริงของชีวิต และหนทางที่จะก้าวพ้นความเวียนว่ายนี้ไปได้